สูงมากนะครับอยู่ที่ประมาณ30 air c h a ต่อชั่วโมงนะก็คือมันจะดูดทิ้งดูดทิ้งดูดทิ้งไปเลยแล้วก็สามารถพ่นยาได้เลยแต่ในก่อนหน้านี้เนี่ยเราไม่สามารถพ่นยาข้างนอกได้เพราะมันจะเกิดการกระจายการฟุ้งของของเชือ้อของอะไรถ้าคนไข้มีเชือ้อไม่ว่าจะเป็นเชือ้อหวัดเชื้อไข้หวัดใหญ่หรือเชื้อวัณโรคพวกนี้นะครับแต่เราสามารถทําได้เลยในห้องนี้นะครับแล้วเราติดหลอด UV ไว้คือหลังจากใช้แต่ละครั้งแล้วเนี่ยลูกค้า ผู้ป่วยสามารถที่จะเชื่อมั่นได้ว่าในกว่าที่จะเข้าเคสต่ตอไปได้แล้วต้องมีการอบฆ่าเชื้อเราจะมีการเช็ดด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อตรงไปรอบๆนันนะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็จะมีการเปิด UV หลอด UV ตรงนี้นะเพื่อมายุบใหม่ละหลอด UV ตรงนี้เพื่อมาฆ่าเพื่อมาฆ่าเชื้อทั้งหมดนะฮะดีนะแล้วก็ปิดปดนะฮะแล้วก็เปิดเครื่องเครื่องเคือครื่ อ๋อคืออากาศภายในก็จะถูกดูดออกไปข้างนอกเลยดูดอไป้าพูดูดออกไปแต่เราไม่ได้ไปทิ้งเลยนะฮะเราถูดูดออกไปแล้วเราไปฆ่าเชื้อแล้วก็ผ่านตัวกรองความละเอียดสูงมากนะครับเป็นเทปป้าให้ได้สี่นะครับแล้วก็ออกไปทิ้งทิ้งข้างนอกข้างบนเลยนะฮะคืออากาศที่ออกไปนีนปอดภัยใร้อยเปอร์เซ็นต์ปลอดภัยครับเพราะเรามีการเทสครับว่ามีการรีของไปตัวอะไรหรือเปล่าเราเราเทสหมดนะฮะเราใช้เครื่องวัดความละเอียดสูงนะครับ มาเราต้องปิดแล้วก็อบตามตาม,ตามเวลาที่เราตั้งไว้นะฮะคือเราใช้หลอดวมีแรลสูดแล้วใช้สองหมอดเพื่อเพิ่มความแรงของสีฉะนั้นในตู้เนี่ยจะค่อนข้างปลอดภัย mm hmm. คือไม่ใช่ว่ามนติดที่โรงพยาบาลไม่มีนะ mm hmm. คือเราป้องกันการติดที่โรงพยาบาลถ้า,ถ,าถ้าดูอยากอื่นถ้าเราไม่ใช่ตู้หรือไม่ใช่อะไรเราไปตรวจเราไปตวราาตวจโดยที่ไม่ใช่ตู้เนี่ยมันจะมีปัญหาว่าระหว่างตรวจคนอาจจะจามอาจจะไอออกมาก็ mm hmm. มีการระอองออกมาแล้วเราจะรู้ได้ไงคนระว่าคนรอบๆเขาไม่ไม่เสี่ยง ถูกไหมฮนะการละออกไอ,อาจามออกมาคนรอบๆก็ไม่รู้คราวนี้เราก็ต้องใช้ตู้ก่อนเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เชื้อเนี่ยหรืออะไรก็ตามสิ่งละอองที่ออกมาเนี่ยมันกระจัดกระจายออกไปกกอยู่เพกอากาศร่วมๆหรือเราป้องกันคนรอบข้างนอกจากจะป้องกันคนรอบข้างที่เป็นที่เป็นผู้ป่วยแล้วเนี่ยหรือคนที่มารอตรวจแล้วเนี่ยต้งป้องกันเจ้าหน้าที่ของเราด้วยฉะนั้นหลักการของเราคือทุกคนต้องปลอดภัยนะครับในช่วงโควิดนี้แล้วเราจะต้องไม่แพร่เชื้อไม่แพร่เชื้อเพิ่มในโรงพยาบาา ประเด็นแรกก็คือกลุ่มคนที่กังวลแต่ไม่ได้มีอาการชัดเจนเนะครับแล้วก็ไมไ่มีวัดความเสียงสูงอันนี้จะต้องเข้าถูกรอกกบปกติของการตรวจนะครับแต่ถ้ามีความเสียงสูงมีความกังวลน,นะครับอย่างเช่นมีพญาติพี่น้องโทรมาบอกว่าเป็นกังวลม,มากเลยแล้วเรามีอาการกลุ่มนี้เสียงสูงครับถ้ามันไม่ตรงรอบจริงๆมันเป็นเวลากลางคืนเราสามารถเปิดรอบพิเศษให้ได้เพื่อให้เพื่อให้หนึ่ง คนไข้ได้สบายใจสองถ้าเป็นแล้วจะได้รีบมีการคัดแยกตัวออกจากสังคมนะครับให้ตรงรอบยกตัวอย่าง,ง,งว่าคนจับยงคืนนะแต่เราดูแล้วเราคัดกรองแนละ้วผู้ป่วยมีภาวะว่าเราเรียกว่าอยู่ในเกณฑ์เสี่ยงสูงเราจะเก็บาสารขั้นหลักและเราจะส่งตรวจเราจะอนุญาตให้เปิดตรวจท,ทันทีโดยที่ไม่ต้องรอรอบเพื่อเราจะให้ผลนะั่เร็วที่สุดและถ้ากลุ่มผ,ผู้ป่วยที่เสี่ยงสูง เมื่อเร,เราว่าการรอเป็ียอย่างเงี้ยค่ะรอผลนะคะก็ยังอยู่ในห้องของความดันลบจนกว่าผลจะออกค่ะ24ชั่วโมงแล้วก็ตอนนี้เราเล่นผลให้เพราะว่า <4 S 2> ค,คนเนี่ยก็จะกังวลว่าอยากได้ไดผลเร็วเพราะว่าเพราะว่ามันไม่สบายใจทุกคนจะไม่สบายใจอันนี้เราก็ตอบโจทย์ในเรื่องของความสบายใจให้ผู้ป่วยด้วยนะครับคือเราพยายามจะออกผลเร็วที่สุดนะครับถ้ามาตรงรอบพอดีเนี่ยจะใช้เวลา4ชั่วโมงในการออกผลนครับผม